ชวนคุยเรื่องของยานยนต์ไทยจะปรับอย่างไรให้แข่งขันได้ในตลาดโลก และก็ก้าวผ่านการสวมสิทธิ์ รถ อี วี จากประเทศจีนนะคะ เรื่องนี้มาจากผลการวิศึกษาวิจัยเรื่องแนวทางการปรับโครงสร้างภาคการส่งออกเพื่อยกระดับขีดความสามารถ การแข่งขันไทยในตลาดโลกให้เติบโตยั่งยืน แต่วันนี้รายการจะโฟกัสไปที่คลัสเตอร์ยานยนต์แห่งอนาคตนะคะ ซึ่งทางทีมวิจัยใช้คำว่า เอ็น จี เอ็ม ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาชนันท์เกาะไพบูลย์ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนักวิจัยศูนย์ความสามารถในการแข่งขันและการพัฒนา ไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ ดอกเตอร์อาชนันท์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดรนงนาถแล้วก็ ผู้ชมผู้ฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ทุกท่านนะครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์ทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้เนี่ย ก็คือธรรมศาสตร์ร่วมกับหน่วยงานใดบ้างคะ
ธรรมศาสตร์นะครับ ร่วมกับสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์ทางการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับที่ร่วมกันศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการปรับโครงสร้างทำยังไงทำให้โครงสร้างการส่งออกของเราเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็เป็น ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้อีกไปอีกไปในอนาคตนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นทีมที่ทำทำด้วยกันกับอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรจุฑาทิพย์จงวนิชแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรวรรณพงศ์ดุรงคเวโรจน์ครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่อาจารย์จะเน้นในการศึกษาเรื่องของทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ แต่ว่าก่อนที่อาจารย์จะไปโฟกัสตรงนั้นเนี่ยอยากให้อาจารย์พูดภาพรวมหน่อยนะคะว่าตอนนี้ไทยเราอยู่ตรงไหนในตลาดโลก แล้วก็เรากำลังเจอความท้าทายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าต้องมีการปรับโครงสร้างเนี่ย โครงสร้างที่ว่าคืออะไรย่อๆค่ะอาจารย์คะ
โอเคครับผมว่าคือขณะนี้นะครับการส่งออกของไทยก็ยังไปได้ด้วยดีไปได้ดีอยู่ตัวตัวอัตราการขยายตัวก็ยังเป็นตัวเลขสองหลัก นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเป็นเป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจที่ยังเหลืออยู่นะครับที่ตอนนี้แล้วก็ยังเคลื่อนได้ดีอยู่ซึ่งตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็คงเป็นข่าวดีสำหรับเรานะครับถ้าดูเราสัดส่วนเราในตลาดโลกก็คือว่าเราโตขนาดนี้เราโตเร็วหรือช้ากว่าคนอื่นเขา เราก็สามารถรักษาส่วนแบ่งตลาดโลกของเราได้นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก แถวๆนี้นะครับเราก็รักษาได้ซึ่งแสดงว่าเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นเขาในการส่งออกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ยังมีปัญ
อืม ค่ะ แต่นี้ยังไม่แต่นี้ยังไม่รวม context ใหม่ ยังไม่รวมปัจจัยใหม่
หา
เช่นอย่างเรื่องภาษีทรัมป์นะ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้ก่อนนะคะอาจารย์
ครับ ครับครับเพราะว่าก็ยังยังมีเหมือนกับทุกประเทศแหละครับที่ความท้าทายที่ที่จะกำลังเผชิญนะครับคือเรากำลังเข้าสู่สิ่งที่ผมชอบเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ทรัมป์ทอร์นาโดมาเป็นทอร์นาโดเลยซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงอะไรยังไงซึ่งเราคงต้องต้องสู้กันไปนะครับซึ่งไม่ใช่เราคนเดียวผมเชื่อว่าทุกๆประเทศในโลกไม่ว่าจะจะรวยกว่าเราหรือจนกว่าเราคงเผชิญ อาการความไม่แน่นอนไม่แตกต่างกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปรับโครงสร้างใช่ไหมคะอาจารย์
ก็โครงสร้างก็คงต้องปรับไปด้วยครับแล้วก็คงต้องผนวกเรื่องความไม่แน่นอนพวกนี้เข้ามานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือว่าตัวเลขส่งออกขนาดนี้แต่ก็ยังมีความเข้าใจผิดเรื่องการส่งออกประเทศไทยอยู่บ้างพอสมควรในเรื่องของการสวมสิทธิ์อะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสได้ได้พูดต่อไปครับ
อืม อืม เดี๋ยวอาจารย์ได้พูดถึงในส่วนของยานยนต์เพราะว่าตอนนี้บ้านเราก็คือมี อี วี จากจีนเนี่ยเข้ามา
ครับ
เข้ามาผลิตเยอะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามีการสวมสิทธิ์อะไรหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมาคุยกันทีนี้มาโฟกัสที่อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคตหรือว่า เอ็น จี เอ็ม ซี ชื่อย่อนะคะประเด็นนี้เนี่ยคือ คือไทยเนี่ยเราเป็นฐานการผลิตรถยนต์สันดาปอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ไฮบริดด้วยแต่ว่าขณะเดียวเนี่ยตลาดโลกเนี่ยเขากำลังเรียกว่าเปลี่ยนไปที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า
ครับ ครับ
บี อี วี นะคะอ่าดร.มองว่าเราจะรักษาฐานเดิมหรือว่าเราจะพัฒนา บี อี วี ไปด้วยกันยังไงดีคะ
ครับตอนนี้เนี่ยนะครับ กระแสเรื่อง บี วี ก็แผ่วลง ทุกคนเริ่มเริ่มตระหนักว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอยู่คู่กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องสันดาปแบบเก่าหรือรถยนต์ไฟฟ้ามันจะไม่ใช่ว่าอันหนึ่งมาแทนอีกอันหนึ่งจนหายไปเลยข้างหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็และวันนี้เนี่ยเอ่อเอ่อเอ่อที่ผ่านมาที่เห็นเราเห็นว่า บี อี วี โตเยอะๆเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมีการอุดหนุนกันค่อนข้างจะมากนะฮะและวันนี้พอพอถึงถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยพอการจะถอดการอุดหนุนออกเนี่ยหลายๆประเทศก็มีปัญหาอย่างเช่นกรณีของจีนซึ่งเป็นประเทศที่พลังเงินอุดหนุนเนี่ยสูงแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็เองก็เผชิญปัญหาว่าพอจะถอดออกปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดแรงต่อต้านว่าไม่ให้ไม่ให้หยุดการอุดหนุนต้องอุดหนุนต่อซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่ามันจะอยู่คู่กันไป เราเองฐานะที่เป็นฐานการผลิตเนี่ย ของรถยนต์เนี่ยเราควรจะเป็นฐานการผลิตรถยนต์เพื่อสิ่งเพื่อที่รักษาสิ่งแวดล้อมโดยไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเคลื่อนโดยน้ำมันหรือเคลื่อนโดยโดยไฟฟ้าแต่ขอให้มันมันมันเคลื่อนแล้วไม่กระทบสิ่งแวดล้อมหรือให้รถมันสะอาดขึ้นทุกวันทุกวันให้มันไม่มีกระทบสิ่งแวดล้อมนั่นขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยฐานเราเดิมที่มีอยู่วันนี้คือรถเครื่องสันดาปแล้ววันนี้มันก็เริ่มเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนขึ้นก็คือเราเริ่ม export สินค้ารถที่มันเป็น ไฮบริดซึ่งมันก็จะเป็นเวอร์ชันที่มันอัปเกรดขึ้นมาที่ทำให้ผสมกันและทำให้ลดลดประหยัดขึ้นแล้วก็ลดลดปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งแนวทางเนี้ยมันควรจะค่อยๆเดินต่อเราค่อยๆเปลี่ยนผ่านไปในขณะที่ บี อี วี ซึ่งเราเองก็ลงทุนไปเยอะมากที่จะต้องการส่งเสริมเราคงต้องเดินหน้าซึ่งการเดินหน้าเนี่ยมันก็จะต้องใช้คนละ strategy กัน ในส่วนของรถยนต์เครื่องสันดาปเนี่ยนะครับมันมีคำหนึ่งที่ที่มักนิยมเรียกกันที่เรียกว่า
อืม
last man standing
อ่าหมายความว่ายังไงคะอาจารย์ last man standing ใช่ไหมคะ
last last ใช่ครับ last man standing ก็คือว่าคือคือรถยนต์เครื่องสันดาปเนี่ยแน่นอนที่สุดวันนี้รถไฟฟ้ามันเข้ามาแล้วมัน
ค่ะ
เสียบปลั๊กครั้งหนึ่งชาร์จจนเต็มแล้ววิ่งเนี่ยวิ่งได้เหมือนรถธรรมดาเลยสมัยก่อนมันวิ่งไม่ได้มันเป็นรถกอล์ฟที่วิ่งอยู่ในสนามกอล์ฟนี้นิดหน่อยแต่วันนี้มันวิ่งได้ความต้องการรถยนต์พวกนี้มันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการโดยรวมของโลกมันก็มีแนวโน้มลดลงแต่คำถามคือพอลดลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
บริษัทที่ผลิตของพวกนี้เนี่ยจะทำยังไง
อืม
แน่นอนที่สุดฐานการผลิตที่กระจายอยู่ทั่วโลกตามทุกภูมิภาคเนี่ยจะต้องยุบบางฐานขยายบางฐาน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างฐานการผลิต ของเราก็เป็นหนึ่งฐานการผลิตใหญ่สำคัญของโลกถ้าเราแข่งได้ดีเราทำได้ดีเขาก็จะยุบที่อื่นแล้วมาเพิ่มที่เรา เราก็จะกลายเป็นคนที่ผลิตตรงนี้เยอะขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
last man standing ก็คือว่าถ้าเราส่งสัญญาณได้ชัดเจนว่าเราตระหนักว่าเรากำลังจะเคลื่อนไปสู่รถยนต์ที่เป็นรถยนต์เพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อมบางอันทุกอย่างที่มันรักษาสิ่งแวดล้อมเราสนับสนุนหมดเป็นเครื่องสันดาปก็ต้องได้มาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่สูงขึ้นแล้วก็ทำให้รถมันสะอาดขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเราเคลื่อนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็จะเริ่มที่จะมองว่าโอเคประเทศไทยน่าจะเป็น
อืม
potential ที่จะ keep การผลิตรถยนต์พวกนี้ต่อซึ่งอันนี้คือกระเป๋าตังค์ระยะสั้นที่เราต้องรักษาไว้ก่อนไม่อย่างนั้นเศรษฐกิจไทยมันจะไม่เหลืออะไรที่จะกระตุ้นแล้วตอนนี้คือนี่คือกระเป๋าตังค์เราจะทุบจะทุบหม้อข้าวตัวเองนะนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
อ่า เพราะเรายังไม่ค่อยมี
last man
New S curve อะไรนะคะอาจารย์
ฮะฮะซึ่งนั่นนั่นนั่นฉะนั้นเนี่ย last man standing คือว่าเราถ้าเราส่งสัญญาณชัดเจนว่าใครเรายังส่งเรายังยังยังเดินหน้าเป็นฐานการผลิตพวกนี้ตราบใดก็ตามรถพวกนี้ต้องได้ standard สิ่งแวดล้อมของโลกนะเราเดินหน้าส่งเสริมเต็มที่เราเดินเข้าไปเรื่อยๆไม่ต้องไปกลัวเรื่องเทคโนโลยีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่มีอะไรเหนือกว่าอะไรแล้วตอนนี้มันก็จะอยู่คู่กันไปอาจจะแบ่งสัดส่วนกันใช้แล้วแต่ความ รสนิยมของแต่ละคนแล้วแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับ
อันนี้ก็คือจะต้องเป็นทิศทางหรือว่าเป็น direction ของรัฐบาลในการที่จะกำหนดเป็นนโยบายให้ต่างชาติเนี่ยมองเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่ที่คงไว้ดูแลสิ่งแวดล้อมและเป็นแบบคือไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะตามไม่ทันรถยนต์ไฟฟ้าของจีนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ อืมใช่ครับจริงๆมันไม่ใช่ตามไม่ทันทันหรือไม่ทันมันเป็นคนละ product มันเป็นคนละ product เลยมันไม่ใช่ว่ารถสันดาปแล้วแต่สักพักหนึ่งจะต้องเปลี่ยนไปเป็นรถไฟฟ้าจริงๆแล้วมันคือคนละ
เอาคนละตอน อืม
product แล้วเราเนี่ยผลิตอยู่ product หนึ่งแต่เราเราอยากจะผลิตอีก product หนึ่งคำถามคือเราจะบริหารช่วงเปลี่ยนผ่านเรากำลังผมกำลังจะบอกว่าเราน่าจะบริหารเราน่าจะบริหารแทนที่จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเอาให้มันมีทั้งคู่เป็นฐานที่เป็นฐานการผลิตที่มีความหลากหลายที่เราคือ
อ๋อ ไปด้วย ทั้งคู่
ฐานผลิตรถยนต์เพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
งั้นก็คือเราต้องประกาศเป็นเป็นแบบเป็นเหมือนว่า
ครับ
เป็น milestone ของเราว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นฐานการผลิตรถยนต์เพื่อสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องเลยครับอาจารย์ครับ
โอเค เราจะไม่ได้มาพูดว่าเอ้ยฉันเป็นฐาน อี วี อะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าอาจารย์เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็เหมือนจะโอ้
ครับ ครับ
อี วี เนาะให้สิทธิต่างๆหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่า
ครับอันนี้ก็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 มันก็เป็นเป็นเขาเรียกว่า error ก็คงเอ่อก็เป็นความหวังดีแต่เผอิญอาจจะอาจจะคาดเดาเหตุการณ์อะไรบางอย่างคาดเคลื่อนไป
ค่ะ แต่มันก็แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่มันที่อาจารย์บอกว่ามันไม่ได้แค่ product เดียวมันก็ต้องมีทั้งรถยนต์สันดาปรถยนต์ไฮบริดนะ plug-in hybrid นะรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเนี่ยนะคะแต่ทั้งหมด
ถูกต้องครับ
นี่คือไปสู่ทิศทางที่สำคัญคือนั่นก็คือความเป็น positioning ของประเทศไทยคือรถยนต์ที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะโอเค
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของ
อืม
Smart Auto Part ค่ะอาจารย์เพื่อที่จะนำไปสู่รถยนต์ที่รักษาสิ่งแวดล้อมตามที่อาจารย์ได้ทำศึกษาวิจัยมาเนี่ยแล้วเรื่องของ
ครับ
Smart Auto Part ที่จะเอ่อมันต้องต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้ประเทศไทยต้องทำอะไรบ้างถึงจะไปจุดนั้นได้
อ๋อคำนี้คำถามที่ดีมากเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเราจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า smart หรือสินค้าอัจฉริยะเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่ามันเป็นการผนวกเอาอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาบนสินค้าเพื่อสินค้ามันตอบโจทย์เราซึ่งจริงๆแล้วของคำว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวมันเป็นอะไรก็อัจฉริยะได้ขอให้มันตอบโจทย์ให้เราไลฟ์สไตล์ให้ดีขึ้นชิ้นส่วนรถยนต์ก็เป็นทางหนึ่งเพราะวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันถูกกระแสความต้องการของคนเนี่ยต้องการความสบายกับการใช้รถยนต์มากขึ้นการที่ทำให้มันตอบโจทย์ทำให้มันฉลาดขึ้นโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองไปข้างหน้า demand ของพวกนี้มันจะใหญ่ขึ้นเราคงต้องเตรียมตัวว่าเราจะ
อืม
move ไปสู่ยังไง การเตรียมตัวเนี่ยมันมันต้องทำในหลายๆแบบ หนึ่งคือทำในส่วนของตัวบริษัทรถยนต์เองตรงนี้จะเป็นส่วนที่ยากหน่อยเพราะว่าบริษัทรถยนต์เองเนี่ยเขาก็มีส่วนแบ่งตลาดโลกของเขาที่เขาต้องรักษา เขาก็ไม่ใช่อยู่ดีๆว่าจะมานั่งเปิดเป็นการกุศลว่าเอาละคนนี้คนไทยมีหน้าตาเป็นคนขยันดีเอากระโดดเข้ามาใน supply chain แล้วทำอิเล็กทรอนิกส์ให้เขาเขาก็ไม่คงคงไม่ง่ายแต่วันนี้อันเนี้ยมันต้องมีทีมที่ศึกษาและเดินไปด้วยกันระยะยาวๆว่าตกลงมันมี part ไหนที่พอทำได้ไหมอีก part หนึ่งที่สำคัญก็คือ after market ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญและวันนี้มันสำคัญขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า วันนี้นะหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์รับตำแหน่งในรอบสองเนี่ยทุกคนคาดว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวมันจะมีความผันผวนสูงมากทุกคนก็จะเข้าสู่ safe mode ทุกคนจะใช้ก็เอ๊ะเดี๋ยวรอก่อนดีกว่าจะเปลี่ยนอะไรก็ขอรอก่อนดีกว่าเพราะเศรษฐกิจไม่ดีมันก็หมายถึงว่ามันก็รวมไปถึงรถยนต์ซึ่งเป็นสินค้าที่ซื้อและต้องใช้ยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เปลี่ยนรถกันง่ายเขาจะซ่อมรถมันก็จะเกิดความต้องการชิ้นส่วน
ค่ะ
after market ที่ใหญ่ขึ้นและถ้าเราทำอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ได้ดีนะครับทำเราพยายาม integrate เข้าไปให้ดีเข้าไปใน smart ตรงนี้มันจะทำให้ของเราแตกต่างจากคนอื่นเขาและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราเราสามารถเล่นเกมนี้ได้ดีขึ้นนะฮะ
อืม อือฮึ
ซึ่งซึ่งหลักการเป็นอย่างนั้นแต่ในรายละเอียดเนี่ย มันมีความ detail ที่
ค่ะ
ถ้าจะเคลื่อนจริงๆต้องต้องศึกษาก็ต้องต้องทำกันจริงๆเพราะว่าการที่อยู่ดีรถยนต์บริษัทชิ้นส่วนคนหนึ่ง ตอบโจทย์บริษัทโรงงานประกอบรถยนต์แล้วอยู่ดีๆจะมาทำ after market ทำไม่ได้ทันที เพราะคนมันมันคนละ
อืม
business model และมันจำเป็นที่จะต้องต้องต้องมี
ค่ะ
sandbox ขึ้นมาดีๆอันหนึ่งเพื่อศึกษาว่าการ transition ยังครับอันนี้
ยังไม่ได้ ไม่ ยังใช่ไหมอัพเอ่อตัว
ยังเลยครับ
ตัวของ after market ยังไม่ได้ทำแต่ก็คือมีมีตลาดอยู่ในตลาดโลก
คือคือคือมีมีทำอยู่แต่ขณะนี้มันเป็นต่างคนต่างทำคนทำ after market ก็ทำไป
อืม
คนทำเข้าโรงงานประกอบก็ทำไปแต่วันนี้เนี่ยดีมามันเริ่มหดตัวบางส่วนเราคงต้องผสมตลาดนี้เข้าหากันเพื่อให้ได้เพื่อให้เรารักษา
ค่ะ
วอลลุ่มธุรกิจของเราได้ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นผู้ผลิตชิ้นส่วนเนี่ยคือหลายบริษัทก็หวั่นอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้คือคนก็จะไปใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นใช่ไหมรถยนต์ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วคือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยชิ้นส่วนมันน้อยมากเลยก็ทำให้บริษัทชิ้นส่วนเอ๊ะจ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 ะอยู่ยังไงอะไรประมาณนี้ยัง
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะอาจารย์ในมุมนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือคือคือ ตอนนี้เนี่ย กระแสมันก็จะเบาลงเพราะว่า เราคงซาเรื่องเรื่องการอุดหนุนลงไประดับหนึ่งและทุกคนเริ่มตระหนักแล้วว่า รถไฟฟ้าก็มีจุดเด่นมีจุดด้อยเทียบกับรถเครื่องสันดาปหรือเครื่องรถพวกไฮบริด plug-in hybrid เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ความต้องการจะค่อยๆกลับขึ้นมาแต่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือว่าการแข่งขันข้างหน้าเนี่ยรุนแรงมากรุนแรงทั้ง พอรุนแรงมากเนี่ยเราคงต้องรักษาฐานเดิมตัวเองเอาไว้ก็คือว่าออเดอร์เดิมที่เรามีอยู่กับบริษัทรถยนต์เนี่ยเราคงต้องพยายามเร่งเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในขณะเดียวกันเราคงต้องเตรียมคู่แข่งรายใหม่ที่เข้ามาก็คือซัพพลายเออร์จากจีนซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าเราคงต้องดูดีๆว่าอะไรคือจุดที่ทำให้คนไทยแข่งกับผู้ซัพพลายเออร์จากจีนที่เข้ามาในประเทศไทยไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
เป็นเป็นเพราะว่าเขาเอาเครื่องจักร เครื่องจักรของเขามาจากไหนทำไมความแตกต่างของต้นทุนมันเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาเป็นการเอาเครื่องจักรเดิมที่เขาอยู่ที่นู่นและย้ายมาที่นี่เหมือนย้ายรกรากเลยมาที่นี่ซึ่งทำให้เครื่องจักรพวกนี้ราคาต้นทุนเครื่องจักรมันต่ำกว่ากับของไทยหรือเปล่าซึ่งกำลังเพิ่งเริ่มต้นของพวกนี้เนี่ยภาครัฐน่าจะมีบทบาทนำนิดหนึ่งในการเข้าไปดูและเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ย รถยนต์จีนเนี่ยที่เคยจะต้องผลิตตามโครงการ อี วี สามจุดศูนย์ ก็ดีเนี่ย ความต้องการในประเทศมันไปไม่มันอาจจะมีน้อยเกินไปละเขาต้องส่งออกแต่การส่งออกของเขาเนี่ยถ้ายังใช้ชิ้นส่วนโดยสัญชาติจีนอยู่ ก็จะเจอปัญหา
สม เราจะปัญหาสมสิทธิ์ใช่ไหม
สวม มันก็มันก็จะถูกหาว่าเป็นสินสินค้าสวมผิดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมผมอาจจะไม่อยากจะใช้คำว่าสวมสิทธิ์ทีเดียวนะเพราะว่ามันดูแล้วมันออกจะออกเป็นดำๆนิดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าผู้ประกอบการจีนผู้ประกอบการรถจีนเนี่ยต้องเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยมันมีกระแสการต่อต้านสินค้าที่เพียวลี่เป็นของจีนทั้งหมด
อืม
เราต้องทำงานร่วมกัน แล้ววันนี้เนี่ยไหนๆไทยก็ร่วมลงมากับจีนในรถ บี อี วี มาถึงขนาดนี้ เราต้องพยายามดูแล้วว่า supply chain อันไหนที่พอที่จะให้คนไทยเข้ามาทำ
อืม
วันนี้เขาไม่ได้ดูแค่ว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยนะ เขาดูสัญชาติเลย ถ้าเป็นยังเป็นบริษัทจีนที่อยู่ในประเทศไทย มันก็ยังโดนข้อกล่าวหา เพราะว่าบริษัทภาค
เรื่องเรื่องสวมสิทธิ์นะคะอาจารย์
เอ่อข้อข้อกล่าวหาว่าความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันได้มันเป็นประโยชน์มาจากการที่ช่วยเหลือของรัฐบาลจีนต่างๆและจะนำไปสู่กับปัญหาการภาษีการทุ่มตลาด
อ๋อ ปัญหาเรื่องของการ ค้า
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เราต้อง ต้องระวังเลยแล้วแล้วแล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของผู้ประกอบการจีนกับผู้ประกอบการไทย มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องมานั่งช่วยคนไทยเพราะว่าเราทำการกุศลไม่ใช่แล้ว อันนี้คือความอยู่รอดด้วยกันทางทางธุรกิจด้วยกันเลย เราต้องเป็น partner กันมากขึ้น
รัฐบาลรัฐบาลต้องทำอะไรบ้างคะอาจารย์จากผลการศึกษาครั้งนี้ในในภาคยานยนต์สำหรับประเทศไทยเราเพื่อที่จะบุกตลาดโลกเนี่ยค่ะ
ทำด้วยกัน ผมว่า ผม ผมว่าผมว่ามันก็มีหลายส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือเราต้องเอาจริงเอาจังกับการวัด local content จริงๆ เราต้องวัดไม่ใช่วัดมองว่าโอเคละเขาได้ต้นทุนเท่านี้จริงหรือเปล่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามตาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎดูแค่ตัวดูเลขทางบัญชีแล้วดูว่าเขามีการ operate จริงๆหรือเปล่าเราคงต้องดูลึกลงไปแล้วว่าชิ้นไหนที่มี potential ที่จะให้ผู้ประกอบการไทยเข้าไปมีส่วนร่วม แล้ว develop เป็นขึ้นมาเลย ผมว่า action อันแรกๆเนี่ยคงต้อง pick up เข้าไปตรงนั้นนะครับ อันที่สองผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราคงต้องเตรียมเรื่องเงินทุนระยะปานกลางให้กับผู้ประกอบการ เพราะว่าที่ผ่านมา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์และชิ้นส่วนเนี่ยถูกกระแทกโดยวิกฤต สาม สาม สี่ ครั้งหนักๆ ตั้งแต่การยกเลิกนโยบายรถคันแรกที่ กระแทกเข้าไปโควิด และตามมาด้วยเราไปใช้นโยบาย อี วี สามจุดศูนย์ แล้วมันทำให้เกิด ราคามันเบี่ยงเบี่ยงราคามันไปไปเอื้อทางรถไฟฟ้ามากเกินไป คนพวกนี้ผู้ประกอบการในไทยเนี่ยเจ็บปวดจากตรงนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องเตรียมเรื่องพวกนี้ เพราะว่าการที่จะลุยใหม่ เปิดตลาดใหม่ after market ก็ดี smart part ก็ดี มันจำเป็นต้องเป็นการลงทุนระยะยาว ซึ่งการกู้แบงก์บางทีก็ก็ก็ไม่ได้ และจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาสาม สองสามปีที่ผ่านมาแล้วสินเชื่อที่เข้าระบบเนี่ยมันแทบจะไม่เพิ่มเลย
อืม
คงที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือปัญหาที่ที่ต้องเตรียมตัวนะครับ
ค่ะ อ่าฮะค่ะอาจารย์ก็ประมาณนี้นะคะที่รัฐบาลต้องทำนะคะจริงๆก็น่าจะต้องมีหลายอย่างซึ่ง
ครับ
paper นี้เดี๋ยวอาจารย์ก็เสนอไปที่ทางรัฐบาลอยู่แล้วกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
ครับร่วมกันทำก็ได้ครับใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการ follow ไปที่ภาคเอกชนต่อไปในการที่จะปรับตัวร่วมกันนะเพราะว่า
ครับ
ประเทศไทยเรามีเหลือไม่กี่อุตสาหกรรมแล้วเนาะที่จะแข่งขันได้ในตลาดโลกค่ะอาจารย์เดี๋ยวไว้มีโอกาส
จริงๆจริงๆจริงๆมีเยอะนะครับอาจารย์ไม่มีโอกาสมาเล่าให้ฟังจริงๆมี
เออได้อาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยชวน
หลายสิ่งหลายอย่าง
คุยใหม่นะอีกอีก
ได้เลยครับ
ไปที่ยังมีอยู่แต่ว่าหลายๆคนก็พูดว่าเออแบบเราไม่มี S curve ไม่มีอะไรอะไรใหม่ๆอย่างนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเรียนเชิญอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ